ทดาสวัสดีค่ะพบกับ ออแอ๊ว อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มากับรถกระบะฟอร์ดคู่ใจอีกเช่นเคยค่ะ และพิเศษวันนี้มากับรถกระบะฟอร์ด4ประตูรุ่น XL Plus ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากๆเลยใช่ไหมคะ และไม่น่าเชื่อว่ารถแบบนี้ราคาแค่ 700,000 เองนะคะ และชุดแต่งที่อยู่บนรถกระบะคันนี้เราฟรีให้หมดเลยค่ะ ว่าแต่มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ที่อยู่บนฝากระโปรงเป็นสกู๊ปของฟิตนะคะ รถคันนี้สีดำลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะสกู๊ปฟิตจะใหญ่แล้วก็ ดุดันมากตัวนี้สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัวแรดนะคะ เราไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่ปลิวมาง่ายๆ เพราะว่าเรามีช่างมืออาชีพในการติดตั้งอย่างดีที่สุดให้ลูกค้าเลยค่ะ มาดูชิ้นต่อไปค่ะ กระจังหน้า Ford FORD ตัวนี้จริงๆเป็นกระจังหน้าของ Ford Raptor นะคะ แต่เราเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีดำขอบแดงสวยงามมากๆเลยค่ะ และชิ้นด้านล่างที่ขาดไม่ได้เลยทำให้รถมีความดุดันมากยิ่งขึ้นขอบคุณ Hamer นะคะ กับกันชนหน้า Hamer นะคะ AM 106 King Series นะคะ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กหนาถึง 3 มิลเลยนะคะ หนามากๆ แล้วก็ไม่เป็นสนิมง่ายด้วย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ double light แบบนี้เลยนะคะ ด้านนอกจะเป็นแบบนี้ไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่ส่วนด้านในจะเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ และห่วงโอเมก้าด้านหน้าสามารถเลือกสีได้แต่ว่า สีแดงจะสวยที่สุดนะคะ สามารถลากจูงได้เลยนะคะ อันนี้ใหญ่มากๆ และก็ดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในส่วนของด้านหน้าตัวรถหล่อและเท่มากๆเลยใช่ไหมคะไปค่ะ เราไปดูด้านข้างต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่คิ้วล้อที่รับกับตัวกันชนหน้าเลย เป็นคิ้วล้อแบบหมุดขนาด 6 นิ้ว หล่อและเท่มากๆเลยค่ะ เราไม่ได้เจาะตัวรถนะคะเพราะเรากิบติดล็อกด้านล่างนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราซีลซิลิโคนเพื่อป้องกันน้ำเข้าแล้วก็เก็บงานอย่างละเอียดมากๆเลยค่ะ แม็กขอบ 16 นะคะ เป็นลายแบบครึ่ง หยดน้ำนะคะ แต่สเปคยางนี้มันจะเป็นฮันคุก 265 75 R16 ตัวนี้ 75 นะคะ จะใหญ่กว่า คันอื่นๆที่หนูรีวิวนิดนึง อันนี้จะเน้นยางใหญ่นะคะทำให้ล้นออกมาจากคิ้วล้อเยอะนิดนึงค่ะทำให้รถมีความดุดันมากยิ่งขึ้น ลองดูซูมได้เลยค่ะ ไกลๆนิดนึงเนาะ ชิ้นนี้ค่ะ snorkel ค่ะ สามารถติดจริงแล้วก็ติดหลอกได้เลยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากๆเลย ชุดครอบเบ้ารองมือจับติดพร้อมกับราวหลังคาสีดำเลยนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะว่าอยากได้เป็นสีอะไร roll bar เหล็กของ TTY Off Road นะคะ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กหนาถึง 3 มิลทำจากสี powder coat เป็นสีป้องกันสนิมนะคะ เวลาเราบรรทุกของหนักเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ สามารถบรรทุกได้เลย roll bar ไม่เป็นรอยแน่นอน มาพร้อมกับถาดเหล็กของ TWI นะคะ ตัวนี้แปลงเข้าด้วยกันนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเลยนะคะ สามารถถอดได้นะคะ แต่พับไม่ได้ แล้วก็ครอบ ไฟท้ายและชิ้นสุดท้ายเลยนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบอ้อมข้างของ TTY ค่ะ เป็นเหล็กหนาถึง 3 มิลเลยนะคะ กันชนได้แน่นอนมาพร้อมห่วงโอเมก้า 2 ห่วงเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นกันชนที่ทำจากสี powder coat เป็นสีป้องกันสนิม 100% เลยค่ะ และคันนี้รุ่น XL Plus ภายในเป็นแบบไหน เดี๋ยวพาไปดูค่ะ มาเลยค่ะ สำหรับรุ่น XL Plus นะคะ กุญแจจะเป็นแบบไขแบบนี้นะคะ สำหรับคันนี้เราเปลี่ยนเป็นกุญแจรีโมทให้ลูกค้าเลยค่ะ มีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ และขนาดราคา 749,000 บาท ยังเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า เบาสบายมากๆเลย อันนี้ใช้มือซ้ายด้วยนะคะ ก็บนพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีพวกระบบเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายตรงนี้ได้เลย เพิ่มเสียงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นจอสีขนาด 4 นิ้วแบบนี้นะคะอันนี้ภายในนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ